สวัสดีฮะ ตอนนี้อยู่เกม Toilet Tower Defense นะฮะ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ เขาจะมีอัปเดตที่ หกสิบสอง นั่นเอง เรามาดูกันว่าหลังอัปเดตนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็นะ อัปเดตไวจริง มี episode มาแป๊บเดียวเขาอัปเดตเลยนะครับ ที่เป็นซีรีส์ Skibidi Toilet นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมี unit ใหม่หรือว่าอะไรใหม่ๆบ้างนะฮะหลังอัปเดต แต่ตอนนี้เรามารับของก่อน อัปเดต episode ที่ หกสิบสอง นะฮะ วันที่ เก้า ไม่ใช่สิ วันที่ สิบสี่ เดือนเก้านะฮะ มีการโหวตอย่างนั้นเหรออ่าไปดูดูกันเลย นี่ Paradise Paradise คืออะไร เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่านะฮะ แต่ไปดู unit ก่อนว่ามี unit อะไรใหม่บ้างนะครับ ฝั่งนี้ได้เป็นตัวโกงทั้งหมดนะครับ น่าจะไม่มี unit ให้เราเปิดเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดู world ใหม่กันนะฮะ ส่วนภารกิจ ภารกิจเล่น หกสิบ นาที summon สิบ unit win สาม match โอเค เราไป summon สิบ unit ก่อนละกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วนะฮะ ไป summon เล่นๆ เพื่อรับภารกิจมีอะไรใหม่บ้างนะฮะ ข้างในนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่ มันเป็น map ยังไงกัน มันจะยากกว่า Nightmare หรือเปล่า หรือว่าไปดูดีกว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยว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 โอ้ นี่ ระดับ Hard Nightmare โหวตเดี๋ยว โอ้ คือมันเป็นด่านใหม่ครับ แต่แต่ว่าเขาแค่จะแบบปล่อย unit ตามด่านนั้นๆ สมมุติเราเลือกด่าน Hard นะฮะ ด่าน Insane เขาจะปล่อย unit แบบ Insane เลย แต่แค่เป็นด่านนี้ โอเค อันนี้ถือว่าดีนะ ถือว่าดี ผมชอบ ผมชอบ แต่อยากให้แก้ bug เรื่องที่แบบออกมาเยอะแล้ว lag อะ <laughs> คือแบบบางทีคือเล่นต่อไม่ได้เลยนะครับ ต้อง ต้องกดออกเกมนะฮะ เล่นต่อไม่ได้เลย บางทีแบบว่าในเกมประมาณ สิบ กว่านาทีเองนะครับ แต่จริงๆเราเล่นไปประมาณเกือบ ยี่สิบ นาทีแล้วมันด้วยความที่มัน lag นะฮะ auto skip wave ไปก่อน แบบใน Insane กันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวลองหาที่วาง unit ดีๆนะฮะ เราจะวางตรงนี้ดีกว่านะครับ สิ่งที่ผมจะวางก็คือตรงฝั่งนี้เลย ก็ยาวไปฝั่งนี้ wave ที่หก อืมฮึโอเคยังไหวอยู่ เรียบร้อย วาง โอ้โห ก็ เออ เดี๋ยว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 นะ เดี๋ยวผมจะวางฝั่งนี้ดีกว่า วางฝั่งนี้เรียงกัน เจ็ด ตัว น่าจะไปถึงฝั่งนู้นได้ไหม น่าจะถึงด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน น่าจะไหวแหละ เพราะว่าถ้าเรามี Camera อัปเกรดนะฮะ ก็คือน่าจะสบาย แต่ถ้าเรามี Titan Camera อัปเกรด เดี๋ยวเราจะมาวางที่นี่เลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ สองตัว เพราะว่า wave หลังๆผมกลัวมันออกมาเยอะแล้วมันจะ lag นะครับ ตอนนี้เริ่มมีตัวหลุดมาแล้วฮะ อุ๊ย เดี๋ยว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  unit ใหม่มาด้วยครับ พลัง สองหมื่นหนึ่งพัน โอเค เขาทำอะไรได้ เดินได้อย่างเดียวเหรอ เขาไม่สวน ไม่สวนอะไรเราใช่ไหม ไม่น่าจะสวนนะครับ ไม่งั้นเขาออก skill ไปแล้ว แต่ wave ท้ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า unit อีก สอง ตัวนะครับ อันนี้คือออกมาตัวเดียว อีก สอง ตัวที่เหลือมันจะทำอะไรเราไหม แต่ผมว่าทำนะ <laughs> ผมว่ามันทำเราแน่ๆ โอเค อัพไปขั้นสุดท้าย เราตั้งนี้อีกตัวหนึ่ง คือตั้งให้ผมตั้งพยายามให้มันครอบคลุมทั้งสองเลนเลยนะฮะ แล้วแบบเลนนี้ด้วย เลนนี้ด้วย ข้างหลังด้วย ข้างหน้าด้วยนะฮะ พยายามให้คุม คุมไกลๆ อุ้ย ตัวใหม่มากันเต็มเลยฮะ ทีนี้อัพขั้นสุดท้าย แล้วก็ผมจะวางไปทั้งหมดเจ็ดตัวนะ ก่อนที่จะวางอัปเกรด Titan Camera นะครับ วางตรงนี้อีกสี่ตัว แล้วเดี๋ยวไปวางอัปเกรด Camera กัน เพราะมันจะได้ช็อตถึงด้วยไม่ใช่อะไร ไม่งั้นมันช็อตไม่ถึงนะฮะ ไม่งั้นแบบมันไม่ถึงวงในสุดนะครับ วงในนี่ของดีเลย slow ด้วยนะฮะ แต่ถ้าวงนอก โอเค วงนอกถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับ ใช้ unit เดิมๆ สูตรเดิมๆ โอเค แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวสุดท้าย อัพตัวสุดท้ายตันแล้ว เดี๋ยวเราไปวางอัปเกรด Camera Titan ดีกว่า ผมควรวางตรงไหนดีเอ่ย วางฝั่งนี้ดีกว่าฮะ นี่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 ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลยแล้วกัน อ่า วางไปเลย ผมว่าผมไปยืนดูฝั่งนู้นก่อนดีกว่า ค่อนข้างที่จะมาเยอะนะครับ หลังๆ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า ไม่รู้จะเล่นสูตรเดิมได้หรือเปล่า เริ่ม lag ครับ เริ่ม lag เริ่ม lag โอ้ย lag แล้ว lag แล้ว ผมว่าเราต้องเบรก auto skip ไว้แป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันออกมาไม่หยุดเลยแล้วมัน lag นะฮะ โอเค เริ่มหาย lag แล้วฮะ อันนี้ผมเอามาวางกันไว้นะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะ lag จนหลุดไปหรือเปล่านะครับ บางทีมันยิงไม่ทันเวลา lag นะฮะ โอเค เริ่มหาย lag แล้วครับ เริ่มดีขึ้น เริ่มดีขึ้น ยิง เอ้ยเฮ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 ้ยเอาตัวนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันจะหลุดไปแล้วเฮ้ย เอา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 ยิงมันก่อน เออ ตอนนี้ต้องกด auto skip ออกเลยนะครับ คือมัน lag มากๆ ผมว่าเราต้องใช้ ที วี Man Legendary มาวางตรงนี้สักตัวนะฮะ ระดับ Legendary มาวางตรงเปิดหัวสักตัวหนึ่ง เพื่อที่จะให้ตัวอื่นทำ damage และตายไวๆนะครับ เพราะว่าถ้ามันตายช้า มันจะเกิดอาการ lag ทันที อัปเกรด เป็นไฟแล้วพ่นไฟแล้ว เออ หายไป หายไป หาย lag ทันทีครับ หาย lag ทันทีเหมือนเราจะต้องเปลี่ยนเซตนี้ไปวางหน้าหน้าหรือเปล่า น่าจะใช่ครับ เหมือนจะต้องเอาไปวางหน้าหน้า เพราะว่ามันจะได้รีบเคลียร์ รีบเคลียร์พวก unit นะฮะ จะได้ไม่ lag ขนาดนี้ ถ้ามาวางในท้ายมันออกมาเยอะกว่าจะถึงนี่คือออกมาเยอะมากๆแล้ว lag พอดีฮะ หลุดนะครับ หลุด <laughs> หลุดไปเฉย โอเค ผมว่าเดี๋ยวเราต้องมาวางตรงนี้สักหน่อยนะฮะ วางแล้วอัปเกรด วางแล้วอัปเกรด เหมือนยังไงก็จะ เหมือน เหมือนผมน่าจะแพ้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> หมุนไว้ก่อน หมุนรอไว้ก่อน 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 อย่าปล่อยให้มันหนีไป เอามันให้ได้ ยื้อไว้ ยื้อไว้ ยื้อไม่ไหวแล้ว ยื้อไม่ไหวแล้ว ชิบหายแล้ว หยิบมาผิดตัว ชิบหายแล้ว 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 อัปเกรด อัปเกรด เออ <laughs> หยิบมาผิดตัวฮะ อ่ะ เราเอามาวางตรงนี้ก่อนเลยแล้วกัน โอ้ อัพเลย นี่เผาผลาญ เผาผลาญ โอ้โห ยังไงก็แพ้ฮะ ยังไงไอ้ก็แพ้ วันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าแก้มือใหม่นะครับ ก็ด่านใหม่ก็มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปหาแปลนวางดีๆหน่อย เพราะว่าแรกๆมันอาจจะแหลกนะครับ แล้วผมไปลน ไปลนลานนะครับ ก็เลยรีบไปวางที่อื่นสักหน่อย พอแล้วพี่หยุดยิงได้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ เราจะมาด่านใหม่ เขาเรียกว่าด่านใหม่แต่โหมดเดิมนะฮะ แต่เป็นด่านใหม่แล้วกัน ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืม Subscribe ด้วย ใจบอ ใจบอ <chuckles>